สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับครูหน่อยอีกนะคะ วันนี้ครูหน่อยนำเทคนิคเกี่ยวกับปลูกฝังการรักการอ่านให้เด็กนั่นเองนะคะ มีเทคนิคง่ายๆ แค่3ข้อที่เราต้องฝึกให้เด็กรักการอ่าน มาฟังมาดูกันก่อนว่าการรักการอ่านมันดียังไง การรักการอ่านก็คือเราอ่านจะอ่านอะไรก็ตาม จะอ่านหนังสือหนังสือเรียนหนังสือทุกเกี่ยวกับธรรมะหนังสือเกี่ยวกับการทำอาหารทุกอย่างล้วนเป็นความรู้ เมื่อเราอ่านซ้ำๆอ่านบ่อยๆ หรือว่าเราอ่านมันก็จะจำได้บ้างจำได้ส่วนหนึ่งบ้าง แล้วก็เด็กก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้ ส่วนเด็กๆนี่ก็ วัยอนุบาลของเรานะคะ วัยปฐมวัยวัยของเนเธอรี่เราไม่มีอะไรมากนะคะ ก็สำหรับที่จะเป็น หนังสือให้กับเด็กส่วนมากก็จะเป็นหนังสือนิทาน หนังสือกอไก่ ถึงฮอนกฮูกใช่ไหมพยัญชนะไทยนั่นเอง หนังสือ ABC พยัญชนะภาษาอังกฤษ แล้วก็ตัวเลข1ถึง10 หรือว่า0ถึง100 ก็จะมีไม่มาก การให้เด็กได้เรียนรู้หนังสือ เป็นสิ่งที่ดีนั่นเองนะคะ เทคนิคแรกก็คือ 1 ผู้ปกครองต้องอ่านให้ลูกฟังก่อนนอน อาจจะสัปดาห์ละครั้งสองครั้งเพื่อ ให้เด็กได้ซึมซับหรือว่าปลูกฝังและก็จำภาพลักษณ์นั้น เด็กก็จะจำไปในความ คิดลึกๆของเด็กว่าเด็กจะมีส่วนจำได้นะคะ ให้เด็กได้จำว่าครั้งหนึ่ง หรือว่าช่วงเรายังเด็กพ่อแม่ก็เคยอ่านให้เราฟัง เราก็ได้ความรู้ตรงนั้นและก็ได้ สัมพันธ์ที่ดีสายใยผูกพันที่ดีจากครอบครัวนั่นเอง 2 พ่อแม่ต้อง ซื้อมาไว้ที่บ้านให้เด็กด้วยไม่ใช่ไม่มี ถ้าไม่มีหนังสือเลย เด็กก็จะเอาที่ไหนมาอ่าน เด็กก็ไม่ผ่านตาเลยว่าเป็นหนังสืออะไร คลิปก่อนๆครูหน่อยเคยแนะนำหนังสือเอาไว้แล้วใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นหนังสือนิทาน นิทานอีสปธรรมดา นิทานอีสปสองภาษา หนังสือ ABC หนังสือกอไก่ครูหน่อยก็แนะนำไว้ในคลิปที่แล้วมาแล้ว ไปติดตามดูได้นะคะ แล้วก็3ก็คือเราต้องมานั่งสอนเด็ก เปิดหน้าหนังสือให้เด็ก สอนว่าตัวนี้เป็นอะไร สอนว่าเปิดยังไง อ่านยังไงเด็กจะได้ซึมซับแล้วก็รักหนังสือเล่มนั้น สอนเรื่องสีสอนเรื่องผลไม้สอนเรื่องสัตว์เด็กก็จะจำได้ใช่ไหมคะนั่นแหละคือสิ่งที่ครูหน่อยใช้เป็นประจำกับเด็กๆนักเรียนที่โรงเรียนแล้วก็ กับบุตรหลานนะคะเป็นสิ่งที่ได้ผลมาแล้วแล้วก็ทำให้เด็กรักการอ่านนะคะ ถ้ามีห้องสมุดเด็กก็จะเข้าห้องสมุดทันทีถ้าครูมีอยู่โรงเรียนครูก็จะมาวางเด็กก็สามารถเปิดอ่านได้เลยส่วนมากที่อยู่โรงเรียนของครูหน่อยนะคะ เด็กแค่2 ขวบนี่ก็ชอบรักการอ่านแล้วก็จะขอเลยคุณครูคะ ขอหนังสือค่ะ คุณครูก็จะบอกว่าหยิบได้เลยตรงนี้สำหรับเด็กนำไปอ่าน ไม่ว่าเด็กจะ อ่านกับหัวอ่านยังไงก็ให้เด็กรักการที่จะเปิดหนังสือ เปิดหนังสือหน้าแรกเป็นสิ่งที่ดีของเด็กนะคะคำว่าเปิดหน้าแรกก็คือจะต่อยอดให้เด็ก ได้ ความรักหนังสือ มากขึ้นเด็กก็จะจดจะจำสิ่งที่ทำซ้ำๆซ้ำๆเด็กจำได้เสมอ และก็จะเป็นจิตใต้สำนึกเด็กว่า ต้องรักการอ่านนะ ผู้ปกครองทุกคนก็จะต้อง ทำตามที่ครูหน่อยแนะนำได้นะคะแต่ว่าถ้าใครมีสาระดีๆหรือว่าเทคนิคใหม่ๆก็แนะนำไว้ใต้คลิปไว้ให้ผู้ปกครองท่านอื่นที่รอคำตอบนี้นะคะแชร์เป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ครูหน่อยด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ